เรื่องลำดับเลขคณิต สวัสดีครับน้องๆ กลับมาเจอพี่ลูกคิดกันอีกครั้งแล้วนะครับ และแน่นอนที่สุดเมื่อเห็นพี่ลูกคิดแล้ว น้องๆ ก็จะได้รับสาระความรู้วิชาคณิตศาสตร์กันอย่างเต็มอิ่ม ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องลำดับเลขคณิตกัน ว่าแล้วอย่ารอช้าไปเรียนรู้กันดีกว่าครับ ลำดับเลขคณิตคือลำดับซึ่งมีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวก 1 ลบด้วยพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกผลต่างที่มีค่าคงตัวนี้ว่า ผลต่างร่วม ให้ a1 เป็นพจน์แรกและ d เป็นผลต่างร่วม จะเขียนพจน์อื่นๆของลำดับเลขคณิตในรูปของ a1 และ d ได้ดังนี้ จะได้ an เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ 1 ทั้งหมดคูณด้วย d เรามาดูตัวอย่างกันครับ พิจารณาลำดับต่อไปนี้ 1 8 15 22 29 ไปเรื่อยๆ จงหาพจน์ที่ n วิธีทำให้ a1 เท่ากับ 1 a2 เท่ากับ 8 เท่ากับ 1 บวกด้วย 7 a3 เท่ากับ 15 เท่ากับ 1 บวกด้วย 14 จะได้ 1 บวกด้วย 7 คูณด้วย 2 a4 เท่ากับ 22 เท่ากับ 1 บวกด้วย 21 จะได้ 1 บวกด้วย 7 คูณด้วย 3 a5 เท่ากับ 29 เท่ากับ 1 บวกด้วย 28 จะได้ 1 บวกด้วย 7 คูณด้วย 4 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นจะได้ an เท่ากับ 1 บวกด้วย 7 คูณด้วย n ลบ 1 จากตัวอย่างนี้จงเขียน 4 พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิต ลบ 1 6 13 ไปเรื่อยๆ ไปดูวิธีทำกันครับ จากลำดับเลขคณิต ลบ 1 6 13 ไปเรื่อยๆ ถ้าให้ d เป็นผลต่างร่วม จะได้ d เท่ากับ 6 ลบด้วยลบ 1 เท่ากับ 7 และ a3 เท่ากับ A3 A4 จะเท่ากับ A3 บวกด้วย D เท่ากับ 13 บวกด้วย 7 เท่ากับ 20 A5 เท่ากับ A4 บวกด้วย D เท่ากับ 20 บวกด้วย 7 เท่ากับ 27 A6 เท่ากับ A5 บวกด้วย D เท่ากับ 27 บวกด้วย 7 เท่ากับ 34 A7 เท่ากับ A6 บวกด้วย D เท่ากับ 34 บวกด้วย 7 เท่ากับ 41 ดังนั้น 4 พจน์ถัดไปของลำดับที่กำหนดให้คือ 20 27 34 และ 41 จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต 6 2 -2 -6 ไปเรื่อยๆ แสดงวิธีทำได้ดังนี้ จากลำดับเลขคณิต 6 2 -2 -6 ไปเรื่อยๆ จะได้ d เท่ากับ 2 ลบด้วย 6 เท่ากับ -4 และ a1 เท่ากับ 6 จาก an เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ 1 ทั้งหมดคูณด้วย d จะได้ an เท่ากับ 6 บวกด้วย n ลบ 1 ทั้งหมดคูณด้วย -4 เท่ากับ 6 ลบด้วย 4n บวกด้วย 4 จะเท่ากับ 10 ลบด้วย 4n นั่นคือ an เท่ากับ 10 ลบด้วย 4n จงหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง 6 และ 10 ที่ทำให้จำนวนทั้ง 3 พจน์นั้นเป็นพจน์ 3 พจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิตจากวิธีทำให้ a เป็นจำนวนที่ต้องการ จะได้ 6 a 10 เป็นลำดับเลขคณิต ซึ่งมี a ลบด้วย 6 เท่ากับ 10 ลบด้วย a 2a จะเท่ากับ 10 บวกด้วย 6 และ a จะเท่ากับ 10 บวกด้วย 6 หารด้วย 2 จะได้ a เท่ากับ 8 ดังนั้นจำนวนที่ต้องการคือ 8 ครับ กำหนดลำดับเลขคณิต 1 4 7 10 13 ไปเรื่อยๆ จงอธิบายว่า 12,345 อยู่ในลำดับนี้หรือไม่ จากวิธีทำลำดับเลขคณิตที่กำหนดให้มีพจน์ที่ 1 คือ 1 และมี 3 เป็นผลต่างร่วม ถ้า 12,345 เป็นพจน์ใดพจน์หนึ่งของลำดับนี้แล้ว 12,345 ต้องสอดคล้องกับสูตรการหาพจน์ที่ n เมื่อแทน a1 ด้วย 1 และแทน d ด้วย 3 an เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ 1 ทั้งหมดคูณด้วย d 12,345 เท่ากับ 1 บวกด้วย n ลบด้วย 1 ทั้งหมดคูณด้วย 3 12,345 เท่ากับ 1 บวกด้วย 3n ลบด้วย 3 12,345 เท่ากับ 3n ลบด้วย 2 จะได้ n เท่ากับ 12,345 บวกด้วย 2 หารด้วย 3 จะเท่ากับ 4,115 เศษ2ส่วน3 ซึ่งไม่เป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้น 12,345 จึงไม่อยู่ในลำดับนี้ ก็จบกันไปกับเรื่องลำดับเลขคณิต พี่ลูกคิดก็หวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ก่อนจากกันในคราวนี้น้องๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้พี่ลูกคิดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ส่วนคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรน้องๆห้ามพลาดเลยนะครับ บ๊ายบาย